ก็วันนี้วันนี้ตื่นตอนเช้านะครับ เราก็จะมาทำอาหารเช้าทานกัน วันนี้เราจะทำหอยทอดนะฮะก็ดูว่าวันนี้มันจะออกมาเป็นหอยทอดหรือเปล่าเพราะว่าเออเครื่องปรุงอุปกรณ์ต่างๆก็ไม่ค่อยครบนะฮะมีอะไรกันบ้างอันนี้นะครับ อันนี้เป็นแป้งทำแพจอน แพจอนก็คือเอ่อพิซซ่าแป้งทอดเกาหลีอะนะฮะเออใส่แค่ไหนก็ใส่ใส่ไปไม่ต้องตรงไม่ต้องตวงนะครับ แล้วอันนี้คือวัตถุดิบที่เราจะนำมาทำก็คือหอยแมลงภู่นะฮะ ตรงนี้นะซื้อมาจากอีมานะเป็นหอยแมลงภู่ที่แช่แข็งมานะครับ ไก่นะครับเดี๋ยวเราจะผสมลงไปด้วยนะฮะ ตอนนี้เราดูขั้นตอนการตีแป้งก่อนเราต้องตีให้แป้งให้ละเอียดและเข้ากันเอาอีดอกบอกแป้งสุดถ่ายไข่ มึงเรียนหนังสือมาหรือเปล่าให้อีคนถ่าย นะฮะต้องตีแป้งให้แตก
ใส่ไข่ด้วยค่ะ
นี่นะฮะ ตีไปเรื่อยๆโอเคแล้วเดี๋ยวพอผสมหงผสมหอยได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พับกล่องเดี๋ยว และนี่ก็เป็นแป้งหอยทอดที่เราเอ่อผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสูตรมีอะไรบ้างเราไม่บอกนะครับเพราะว่าเป็นความลับนะครับของครัวมาโปกุงของเรานะฮะมีถั่วงอกที่เตรียมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนรอกินกันเต็มเลยนะฮะ ทีนี้ก็นั่งงอมืองอตีนรอกินนะฮะวันๆไม่ทำเหี้ยอะไร นะฮะ ดู นี่นี่แล้วก็กระโปงของมันนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะอันนี้พี่เหมยเราทานหอยทอดอยู่หรือเปล่าคร
แล้วทานหอัยทอดอยู่อะค่ะ
บ นี่พี่จีก็รอทานหอยทอดอยู่นะฮะ
ไปล้างจานแล้วนะเมื่อเช้าล้างจานแล้วนะไม่ได้งอมืองอตีน
เออทางจานนะต้องขยัน
ฮัลโหลพี่ก้าจ๋าพี่ก้า
แต่อีนี่ทำอะไร ฮะอีดอกนี้ทำอะไร
ไอ้ลูก
และนี่และนี่นะครับก็ออกมาเป็นหอยทอดที่แบบว่าพอจะเหมือนหอยทอดบ้างนะฮะ ดูน่าทานดีนะก็ทำตามแบบวัตถุดิบที่เรามีนะฮะเนื้อหอยก็เราไม่หวงหอยเลยนะฮะใส่หอยแบบแน่นๆแล้วทานให้อร่อยที่สุดก็คือต้องทานกับซอสพริกศรีราชาชั้นดีจากไฮ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผู้ชมนะครับพร้อมที่จะทานหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
นี่นะคะก็ จานแรกที่ออกมาแล้วหอยทอดแม่ตอดนะคะทานโดยแม่เหมย แม่เหมยเป็นหน่วยกล้าตายนะคะเป็นซังกุงแห่งห้องลองชิมนะคะ
สั่งกูลิ้มรสไม่สั่งกูลิ้มรส
เออซังกุงลิ้มรส อ่าซังกุงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว กินไหลเลย
อ่าแหลกเลยแหลกเลย
มันจะอร่อยยังไงนายชิมสิ
เงยหน้ามาดูผู้ชมด้วย ทำหน้าซีอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อืม
คอนเซ็ปต์ของหอยทอดเรานะฮะก็คือ อร่อยก็ต้องกินไม่อร่อย ก็ต้องกินนะฮะ
แหลกไล่ก็แหลก
แหลกแม่แรกก็ต้องแหลก
แหลกไม่ไล่ก็ต้องแหลก แปลให้นะ
อร่อยอร่อย
อร่อยบอ
รสชาติด
อธิบายให้ละเอียดเลยของแป้งหอยถั่วงอกยังไง
ี รสชาติมันกลมกล่อม มันได้เนื้อจากหอยผสมปนไปกับแป้งซึ่งเป็นแป้งไม่ธรรมดา เป็นแป้งที่มัน มันสูตรพิเศษของเกาหลี
เดี๋ยวไม่สูตรพิเศษเลยอีเท่านี้ซื้อสำเร็จรูปมานะฮะสามพันวอนเท่านั้น
อีเจตอบเพราะเกรงใจตาหลิวมั้งหรือเปล่าอ่ะ
ถั่วงอกอ่ะถั่วงอก
ตาหลิว ตาหลิว
มันเนื้ออยู่
เออ
เห็นไหมล่ะ
มันถือตาหลิวอยู่อ่ะ
อืมเนี่ย
ตอบเอาใจมังนิดนึง
ถั่วงอก ถั่วงอกอร่อยมาก กรุบกรุบผัดไม่นาน มันแค่สลบแต่มันก็เลยกรอบของถั่วงอกกินแล้วได้รสชาติที่ดี มันช่างกลมกล่อมดีจริงๆเลย
เสียดายไม่มีแป้งเท้าเท้าใหญ่เหมือนเลย
อ่ามาดูอันนี้อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งกำลังจะสุกนะคะ
ไหนซิซี่มานะฮะ กำลังจะสุก
วิธีการกลับหอยของนาง
เป็นการกลับแบบขั้นเทพนะฮะ
เอ้
เอ
ยเลย
อนี่
มายากงนะฮะ เอาในกระทะพอไม่ต้องเลยไปติดเพดาน
อืม นะครับก็เราก็จะจบอันรายงานการทำหอยทอดนะแบบ
มันมืดอะค่ะ
อัตคัดนิดนึงนะครับมาตั้งแต่บัดนี้ไม่เอาเอามาหน่อยเร็วๆเพราะอยู่ตรงนู้นมันดำมันว่าไฟนี่มันไม่มีไฟในห้องครัวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมื้อต่อไปทำอะไรทานกันเราจะกลับมารายงานกันอีกครั้งหนึ่ง
นะคะ มื้อเย็นนะคะมื้อเย็นเจอกันเนาะ
นะครับโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย